เปิดหน้าใหม่กอล์ฟ เบญจพล ทำศัลยกรรมรอบที่ 3 ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น เปิดหน้าใหม่นักแสดงดังกอล์ฟ เบญจพล เชยอรุณ หลังบินลัดฟ้าไปทำศัลยกรรมหน้าใหม่รอบที่ 3 ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น ก่อนหน้านี้กอล์ฟ เบญจพลได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังทำใบหน้าก็กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าไม่น่าไปทำศัลยกรรม รวมไปถึงหลายคนคอมเมนต์มักเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบ จนทำให้หนุ่มกอล์ฟ เบญจพลนั้นถึงกับจิตตกกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านกอล์ฟ เบญจพลศัลยกรรมหน้าใหม่เป็นครั้งที่ 2 หลังจากทำมา 2 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าหน้าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว กลายเป็นหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลีสุดๆ แต่ล่าสุดต้องบอกเลยว่ากอล์ฟ เบญจพลยังไม่พอใจในความหล่อ บินลัดฟ้าไปเกาหลีอีกรอบ เพื่อไปทำศัลยกรรมใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์รอชมหน้าใหม่กันเพียบ ทางด้านกอล์ฟ เบญจพลได้โพสต์รูปภาพล่าสุดหลังฟื้นจากการผ่าตัด พร้อมได้อัปเดตใบหน้าที่ผ้าพันรอบ พร้อมระบุแคปชั่น ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะ แฟนคลับนักบูลลี่ทั้งหลาย อย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะจ๊ะ ครั้งนี้คุยกันยาว เตือนแล้วนะ